ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการติดเป็ดพอดแคสต์พอดแคสต์ธรรมดาที่อยากให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากคำว่าคนธรรมดา วันนี้ขอเสนอหัวข้อ 5 ดาบในตำนานที่มีอยู่จริงค่ะ พูดถึงดาบในตำนานนะคะ ฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องในนิยายเนาะแต่ว่าหลายเล่มเลยค่ะ กลับมีตัวตนอยู่จริง เป็นเหมือนวัตถุทางประวัติศาสตร์จริง ๆ ที่แบบมันเชื่อมโยงเรื่องเล่า ขุมพลัง แล้วก็ความเชื่อเข้าไว้ด้วยกัน วันนี้เราจะมาสำรวจดาบ 5 เล่มนี้กัน ดาบที่บางเล่มก็ยังอยู่ บางเล่มก็สาบสูญไปแล้ว แต่ทุกเล่มเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆค่ะ เริ่มกันที่ดาบเล่มแรกเลยนะคะ มาจากญี่ปุ่น คุสนางิโนะทึสุรุกิ
ครับผม คุซานากิโนะทึซึรุกินะครับ หรือที่แปลว่า ดาบตัดหญ้า คือดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน3เครื่องราชกุฏภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่นเลยนะครับผม ตำนานเขาเล่าว่าเทพแห่งพายุสุซาโนโอะโนะมิโคโตะนะครับ ไปปราบงูยักษ์8หัว ยามาตะโนะโอโรจิ แล้วก็ไปเจอดาบเล่มนี้ในหางของมันพอดี ก่อนที่จะถวายให้กับเทพีแห่งดวงอาทิตย์อามาเตราสุโอมิคามิ ซึ่งก็คือบรรพเทพีของราชวงศ์ญี่ปุ่นนั่นเองครับ
โหตำนานน่าสนใจมากเลยค่ะ แต่จุดที่แบบพีคมากๆ ก็น่าจะเป็นความลึกลับของดาบเล่มนี้ใช่ไหมคะ ที่เขาว่ากันว่าเก็บอยู่ที่ศาลเจ้าอัตสึตะ แต่ไม่มีใครเคยเห็นดาบเล่มจริงเลย มันต่างจากพวกเครื่องราชกุฏภัณฑ์อื่น ๆ ที่เราอาจจะพอเคยเห็นบ้างในพระราชพิธีเนาะ ความที่ไม่เคยมีใครเห็นนี่มันยิ่งเสริมพลังความขลังของดาบเข้าไปอีกหรือเปล่าคะ
อืม เป็นไปได้สูงเลยครับ การที่ไม่มีใครเคยเห็นเนี่ย มันทำให้ดาบยังคงสถานะเป็นตำนานที่แบบ จับต้องได้อย่างสมบูรณ์ ถึงแม้จะเชื่อว่ามีอยู่จริงก็ตามนะครับ ซึ่งอันนี้จะต่างจากดาบเล่มอื่นๆ ที่เรากำลังจะพูดถึงกัน ที่จะมีประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้มากกว่า แล้วในตำนานก็ยังบอกอีกนะครับว่า ดาบนี้มีพลังควบคุมลมได้ด้วย โอ้โห ยิ่งเสริมความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปใหญ่เลยครับ
ว้าว ควบคุมลมได้ด้วย สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วดาบอีกเล่มจากญี่ปุ่นล่ะคะฮนโจมาซาโมเนะอันนี้ต่างออกไปไหมคะ
ครับโฮนโจมาซามุเนะนี่เรียกว่าเป็นตัวแทนของสุดยอดงานฝีมือช่างตีดาบเลยก็ว่าได้ครับ สร้างโดยโกโรนิวโดมาซามุเนะซึ่งเป็นช่างตีดาบที่ถือว่าเก่งที่สุดคนหนึ่งของญี่ปุ่นเลย ในช่วงศตวรรษที่ 13ถึง14 คือดาบของมาซามุเนะเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากๆ เรื่องความสมดุล ความงามของลายเหล็กบนใบดาบที่เรียกว่าหามน แล้วก็ความคมกริบสุดๆ เล่มนี้เคยเป็นสมบัติสำคัญของตระกูลโตกุกาวะด้วยนะครับ ซึ่งก็คือตระกูลโชกุนที่ปกครองญี่ปุ่นนานกว่า 250 ปีเลยทีเดียว
แต่ที่น่าเสียดายมากๆ ก็คือดาบเล่มเนี่ยหายไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ แต่ก็น่าเศร้าที่สุดเหมือนกัน คือมันหายไปหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับ มีบันทึกว่าถูกส่งมอบให้กับทางฝ่ายสัมพันธมิตรไปแล้ว แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ชะตากรรมแน่ชัดเลย คาดกันว่าอาจจะตกไปอยู่ในมือของทหารอเมริกัน กลายเป็นสมบัติชาติที่สูญหายไป ก็สร้างความกังขาแล้วก็เป็นหัวข้อให้ค้นหากันมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
โห จากดาบที่เน้นตำนานและความลับมาก ๆ อย่างคุซานากิมาสู่ ดาบที่เป็นสุดยอดฝีมือแต่กลับสาบสูญอย่างมาซามุเนะคราวนี้เราข้ามไปฝั่งยุโรปบ้างดีกว่าค่ะ กับดาบจอยุส ดาบเล่มนี้มีความสำคัญยังไงคะ
ครับผม จอยยูสนะครับ อันนี้คือดาบประจำพระองค์ของจักรพรรดิชาร์ลมาญเลย ท่านเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของชาวแฟรงค์นะครับ ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงศตวรรษที่ 8-9 ดาบเล่มนี้เนี่ยมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็การเมืองสูงมาก เพราะว่าถูกใช้ในพิธีราชาภิเษกของกษัตริย์ฝรั่งเศสสืบต่อกันมาหลายพระองค์เลย ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจแล้วก็ความชอบธรรมของราชวงศ์ฝรั่งเศสเลยทีเดียวครับ มีการพูดถึงในมหากาพย์ยุคกลางอย่างบทเพลงแห่งโรลัง The Song of Roland ด้วยนะครับ
อ๋อ แสดงว่าดาบเล่มนี้เนี่ยไม่ได้เน้นความลึกลับแบบคุซานังิแล้ว แต่จะเน้นบทบาททางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ยังคงอยู่ให้เราเห็นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ปัจจุบันเนี่ยจอยูสจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์กรุงปารีสครับ ถึงแม้ว่าตัวดาบจริง ๆ อาจจะมีการซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนส่วนประกอบไปบ้างตามกาลเวลานะครับ แต่การมีอยู่ของมันในฐานะวัตถุที่เชื่อมโยงกับบุคคลสำคัญอย่างชาร์ลมาญแล้วก็ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส มันก็ทำให้ดาบเล่มนี้มีความพิเศษในแบบที่จับต้องได้จริง ๆ ซึ่งต่างจากคุซานางิครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วดาบจากโปแลนด์ล่ะคะเซเวอร์ดอฟสกี้ อันนี้มีเรื่องราวคล้ายๆกันไหมคะ
เซเวดอฟสกี้ก็เป็นดาบสำหรับพิธีราชาภิเษกเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นของโปแลนด์เริ่มใช้มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 โน่นเลย สิ่งที่น่าสนใจมากๆของดาบเล่มนี้คือประวัติศาสตร์ที่แบบผันผวนมากๆครับ มันเคยถูกขโมยไป ถูกยึดไปหลายครั้งเลยตอนมีสงคราม แต่สุดท้ายนะครับก็กลับคืนสู่โปแลนด์ได้เสมอเลย เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ยอมแพ้ของชาติโปแลนด์เองก็ว่าได้ครับ
โห การที่ดาบมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้ขนาดนี้ ยิ่งทำให้คุณค่าทางประวัติศาสตร์มันสูงขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย แล้วลักษณะพิเศษของดาบล่ะคะ มีอะไรเด่นๆบ้างไหม
ครับด้ามจับจะทำจากเงินนะครับ แล้วก็ประดับด้วยอัญมณี มีรอยบิ่นเล็กน้อย ซึ่งเชื่อกันว่าเกิดขึ้นตอนที่กษัตริย์พระองค์หนึ่ง ฟาดดาบกับประตูเมืองเคียฟในอดีตนะครับ แล้วก็มีจารึกอักษรด้วย ซึ่งรวมถึงอักษรเฮบรูที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตำนานหรือความเชื่อบางอย่างในยุคนั้นๆ ปัจจุบันก็เก็บรักษาไว้อย่างดีเลยครับ ที่ปราสาทวอลเวลในเมืองคราคูฟประเทศโปแลนด์
มาถึงเล่มสุดท้ายแล้วนะคะติโซนาอันนี้มาจากสเปน ดาบเล่มนี้จะผูกพันกับวีรบุรุษเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับติโซนาคือดาบของ El Cid หรือชื่อจริงคือโรดริโก ดีอาร์ตเดบิวบา ท่านเป็นวีรบุรุษชาวคาสติลนะครับ ซึ่งก็คือแคว้นหนึ่งในสเปนในศตวรรษที่ 11 ท่านมีบทบาทสำคัญมากในการต่อสู้กับชาวมัวร์ ซึ่งเป็นชาวมุสลิมจากแอฟริกาเหนือที่ปกครองสเปนบางส่วนในยุคนั้น ดาบดิโซนาเนี่ยก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและก็ยุคแห่งการพิชิตดินแดนคืน หรือรีคอนคิสตาของสเปนนั่นเองครับ เรื่องราวของ El Cid และก็ดาบเล่มนี้ ก็ถูกบันทึกไว้ในมหากาพย์บทเพลงแห่งสิทธิ์ของข้า คันทาเดมิโอซิดด้วยครับ
แล้วดาบที่โซนาที่เราเห็นกันในพิพิธภัณฑ์บูโกสทุกวันนี้เนี่ยค่ะ คือเล่มเดียวกับในตำนานเป๊ะๆเลยหรือเปล่าคะ
ก็มีการถกเถียงกันอยู่บ้างนะครับ เรื่องอายุแล้วก็ความแท้จริงของใบดาบทั้งหมด แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาบที่มีความเชื่อมโยงอย่างสูงมากๆกับ El Cid แล้วก็เป็นที่ยอมรับในฐานะนั้นครับ ตัวดาบเองก็มีจารึกภาษาอาหรับอยู่ด้วย ซึ่งมันก็สะท้อนถึงยุคสมัย แล้วก็วัฒนธรรมที่ซับซ้อนในคาบสมุทรไอบีเรียช่วงนั้นได้ดีเลยครับ
โห ฟังดูแล้วดาบทั้ง 5 เล่มนี้คือมีทั้งจุดที่เหมือนกันแล้วก็จุดที่ต่างกันเยอะเลยนะคะ บางเล่มก็เน้นตำนานความลึกลับมากๆ อย่างคุซานากิ บางเล่มก็เน้นฝีมือช่าง แต่ดันมาสาบสูญไปซะงั้นอย่างมาซามุเนะ บางเล่มก็เป็นสัญลักษณ์อำนาจรัฐที่เรายังเห็นของจริงได้อยู่อย่างจอยยูสกับเซเวอร์ลอฟกี้ แล้วก็บางเล่มก็ผูกพันกับวีรบุรุษในประวัติศาสตร์อย่างทิโซนา
ถูกต้องเลยครับ มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า ดาบเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือหรืออาวุธธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นวัตถุทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนความเชื่อ อำนาจ ความทรงจำ และก็ตัวตนของชาติหรือกลุ่มคนได้อย่างน่าทึ่งมากๆ การศึกษาดาบเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันก็เลยไม่ใช่การดูโลหะเก่าๆนะครับ แต่มันคือการอ่านประวัติศาสตร์ แล้วก็ตำนานที่ถูกหลอมรวมเอาไว้ด้วยกัน แล้วนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจส่งท้ายนะครับ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ครอบครองดาบในตำนานเหล่านี้สักเล่มหนึ่งเนี่ย จะเลือกเล่มไหนกันครับ เพราะอะไร แล้วจะทำอะไรกับมันต่อไป จะเก็บรักษาไว้เฉยๆ หรือจะนำไปใช้งาน หรือจะศึกษาเรื่องราวของมันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ เลยค่ะ คุณผู้ฟังก็ลองนำไปขบคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้ากับติดเป็ดพอดแคสต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ